สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์ บี เอส ซี นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนสันติราษฎร์ เดินผ่านมาประจำไม่เคยได้เข้ามาเลย ก็วันนี้ก็มาสมัครเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ครับ แต่ไหนๆมาตรงนี้แล้ว วันนี้ก็จะขอลองไปชมแวบในสันติราษฎร์สักหน่อยแล้วกัน เรากำลังเดินไปนะครับที่ โรงเรียนสันติราษฎร์ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ที่ ผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ก่อนตรงนี้นี่จะไม่ได้เป็นรั้วแบบนี้ จะเป็นกำแพงทึบเลย นะครับ แล้ว วันนี้น่าจะ เป็นวันที่เด็กมาสมัครเรียนกันแน่ๆเลย ตะกี้ก็เอาป้ายโรงเรียนนะครับ หนำบอลหนำบอล มีรถผ่าน อ๋อแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นจะมีคุณครูมายืนให้เราสวัสดีตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เดิมทีจริงๆเป็นห้องปกครอง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วโรงอาหารยังอยู่ ทุกอย่างยังก็เหมือนปกติแต่ว่า ก็จะดูสวยงามขึ้น นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับ กับสนามบาสซึ่ง เราก็จะแย่งกับพวกที่จะมาเล่นบาสกันเสมอเพราะว่าเราเตะฟุตซอล ตรงนี้เราก็จะเรียนเทควันโดกันนะครับ อาจารย์พิษณุก็จะสอนเราในณตอนนั้น ซึ่ง ตอนนี้ก็โหสวยงามมาก สนามวอลเลย์บวกตะกร้อ นี่นะครับ ตอนผมอยู่ม.ปลายผมเรียนห้องนี้ เด็กศิลป์สังคมนะครับ สี่ทับหก แต่ก็จะเป็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นห้าทับสี่กับหกทับสี่ ถ้าได้เรียนเหมือนแต่ก่อนนี้ก็คงแบบ รู้สึก เฟี้ยวนะ ผมว่า สนุกดี จะได้เวลาน้อยไปนะครับก็ต้องไปซะแล้ว จริงๆยังมีอีก หลายที่เลยที่จะพาไปดูอย่างเช่นโรงอาหารหรือตรงโต๊ะปิงปองหรือตรงห้องน้ำนะที่แบบเป็นแหล่ง ที่เราจะอยู่กันบ่อยมากมากกว่าในห้องเรียนอีก